สวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่การทำนายเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาซึ่งในคลิปวิดีโอที่จัดทำนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมีนดูเหมือนว่าดวงชะตาของท่านในช่วงปลายเดือนตุลาคมจะมี3เรื่องมหัศจรรย์3เรื่องพิเศษเกิดขึ้นกับท่านหรือมีแนวโน้มจะปรากฏให้ท่านพบเจอ ดวงชะตาของท่านในช่วงถัดจากนี้ไปอยู่ในเกณฑ์ดวงที่ดีท่านได้รับแรงบวกแรงสนับสนุนพลังพิเศษจากดาวต่างๆมากมายส่งผลให้ดวงชะตาของชาวราศีมีนนั้นมีการปรับมีการขยับแบบตัวท่านนั้นสัมผัสได้อย่างแน่นอน จึงเป็นที่มาของคลิปนี้ดวงชะตาของท่านในช่วงปลายเดือนตุลาคมเริ่มกันตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม ท่านจะพบเจอกับจุดเริ่มต้น ท่านจะพบเจอกับก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดความมั่นคงในอนาคตไม่ว่าจะด้วยเรื่องการงานก็ดีเรื่องการเงินก็ดีเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี จึงเป็นที่มาของคลิปนี้ชาวราศีมีนมีโอกาสจะพบเจอกับ3เรื่องมหัศจรรย์ อยู่ใกล้ตัวท่านยิ่งนักจะมีเรื่องใดบ้างในคลิปนี้เราบอกทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังนั้นคำทำนายคำพยากรณ์เป็นศาสตร์ที่มองไม่เห็นเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ชาวราศีมีนเข้าไปรับชมรับฟังได้เลยครับ สวัสดีชาวราศีมีนขอต้อนรับเข้าสู่การทำนายเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตานะครับสำหรับดวงชะตาของชาวราศีมีนในช่วงก่อนจะผ่านพ้นเดือนตุลาคมหรือในช่วงวันที่ 20 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 11 วันในช่วงระยะเวลานี้ดูเหมือนว่าดวงชะตาของชาวราศีเมษจะพบเจอกับเรื่องดีพบเจอกับเรื่องมหัศจรรย์ จุดเริ่มต้นก้าวแรก จะเกิดขึ้นกับท่านสิ่งที่ท่านรอสิ่งที่ท่านปรารถนามานานในช่วง10กว่าวันนี้มีโอกาสจะปรากฏให้ท่านพบเจอและมีโอกาสจะเป็นจุดเริ่มต้นเป็นจุดประกายเล็กๆที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ในคลิปนี้เราจะรวบรวม3เรื่องมหัศจรรย์ที่ถือว่ามีโอกาสมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนมากที่สุดในช่วงปลายเดือนนี้3เรื่องราวนี้เข้าใกล้ดวงชะตาท่านยิ่งนัก ชาวราศีมีนในช่วงถัดจากนี้ไปภาพรวมจนถึงปลายปี 2568 ดวงท่านไม่เป็นสองรองใครเลยจริงๆสำหรับชาวราศีมีน โดดเด่นทุกสิ่งทุกอย่างสลัดความทุกข์สลัดความโศกติดขัดดวงท่านจะดีดวงท่านจะปัง ฟื้นอย่างแน่นอนหลายสิ่งหลายอย่างที่เคยติดขัดเคยเงียบ หลังจากนี้ชาวราศีมีนจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองจะกลับมาชัดเจน ดีอย่างมากจุดเริ่มต้น3เรื่องราว3เรื่องมหัศจรรย์ เรื่องที่1ชาวราศีมีนให้ท่านโฟกัสเกี่ยวกับงานให้เต็มที่ ในช่วงเวลาถัดจากนี้ไป ปลายเดือนนี้การงานของท่านจะตั้งหลักได้การงานของท่านนั้นจะดีเกินกว่าที่ท่านคิด ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับการงาน จะไปได้สวยจะไปได้ดีทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะราบรื่นสำหรับการงานของชาวราศีมีน สำหรับเรื่องมหัศจรรย์เรื่องแรกนั้นต้องโฟกัสพุ่งเป้ากันไปเลยว่าการงานของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนในช่วงที่ผ่านมาชาวราศีมีนอาจจะโซซัดโซเซไปบ้างเกี่ยวกับการงานมีการเปลี่ยนงานบ่อยหรือมีการขยับปรับเปลี่ยนเรียกได้ว่างานท่านไม่นิ่ง ไม่มีความมั่นคงเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาแต่ดูเหมือนว่าในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้จะเริ่มมีสัญญาณที่ดีเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนชาวราศีมีนดูเหมือนว่าการงานของท่านนั้นจะเริ่มมีความมั่นคง จะเริ่มตั้งหลักได้ใครที่ทดสอบงานหรืออยู่ในช่วงทดลองงานก็มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะประหารโปรได้ทำสัญญาหรือแม้กระทั่งชาวราศีมีนที่ตัวท่านนั้นพบเจอกับปัญหาเกี่ยวกับบุคคลเข้ามาขัดขวางทำให้งานของท่านนั้นเกิดปัญหาคนที่ท่านมองว่าเป็นปัญหาคนที่คิดว่าเป็นอุปสรรคเขาเหล่านั้นจะหลุดวงโคจรออกจากชีวิตท่านไปไม่ว่าเขาจะได้ย้ายที่ทำงานใหม่เปลี่ยนหน้างานใหม่การใช้ชีวิตของท่านและคนที่ท่านนั้นไม่ค่อยถูกชะตาด้วยจะมีเหตุมีปัจจัยทำให้ต้องแยกต้องออกจากกันทำให้ตัวท่านนั้นสลัดความลำบากอกลำบากใจออกไปได้จะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์เกิดขึ้นทำให้ตัวท่านนั้นหลุดพ้นกับสิ่งที่ทำให้ท่านอึดอัดหรือสิ่งที่เป็นปัญหานั้นจะหลุดวงโคจรออกจากตัวของชาวราศีมีนไปก็ถือว่าจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นงานท่านจะไหลลื่น งานท่านจะไปได้ต่อจะไม่มีอะไรมาขัดขวางจะไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคก็ถือว่าภาพรวมของชาวราศีมีนเกี่ยวกับการงานนั้นจะไปได้ดีจะไปได้สวยเลยทีเดียว รวมไปถึงชาวราศีมีนท่านใดที่ต้องการจะเปลี่ยนจะย้ายงานหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นรอคอยโอกาสดีๆดูเหมือนว่าในช่วงปลายเดือนตุลาคม ท่านจะได้รับข่าวดีจะได้รับข่าวสารเกี่ยวกับสิ่งที่ท่านรอคอย มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้เริ่มขยับเริ่มเตรียมวางแผน มีข่าวดีเกิดขึ้นกับท่านอย่างแน่นอน รวมไปถึงใครที่ต้องการจะย้ายข้ามฟากข้ามฝั่ง จากเอกชนไปเป็นราชการสำหรับชาวราศีมีนดูเหมือนว่าประตูจะเปิดกว้างรอท่านอยู่ ดวงชะตาของท่านภาพรวมจากนี้ไปจนถึงสิ้นปี จะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้ย้ายข้ามฟากข้ามฝั่งจากเอกชนไปเป็นราชการสมดั่งใจนึกสมดั่งใจหวังเช่นกัน ดวงชะตาของท่านไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้การงานของท่านจะดีวันดีคืน แต่ท่านนั้นก็จะค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างที่จะต้องมีการปรับตัวในช่วงแรก ลักษณะนิสัยของชาวราศีมีนชอบทำงานชอบหาอะไรใหม่ๆทำนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะทำให้ตัวท่านนั้นพบเจอกับโอกาสดีๆรวมไปถึงตัวท่านนั้นก็จะค่อนข้างเหนื่อยเพราะงานเต็มมือเต็มหน้าตัก แต่ก็จะเป็นอะไรที่ตัวท่านนั้นจะมีความสุขโฟกัสพุ่งเป้ากันไปเลยว่าในช่วงปลายเดือนตุลาคมการงานจะเป็นเรื่องมหัศจรรย์เรื่องแรกที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีน เรื่องที่สอง ชาวราศีมีนดูเหมือนว่าดวงชะตาท่านนั้นมีโอกาสจะได้เรื่องมหัศจรรย์เกี่ยวกับโชคลาภ ท่านจะอยู่ในช่วงที่ว่าการเงินการทองของท่านนั้นเฟื่องฟู ชาวราศีมีนมีโอกาสได้โชคได้ลาภเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนตุลาคมเป็นต้นไปได้เช่นกัน สำหรับเรื่องมหัศจรรย์เรื่องที่สองชาวราศีมีนดูเหมือนว่าดวงชะตาของท่านนั้นถูกโฉลกกับโชคกับลาภ ท่านจะไปที่ใดแห่งหนไหนเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ตะวันออกตะวันตกมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้โชคลาภติดตัวกลับมาตัวท่านนั้นค่อนข้างที่จะถูกโฉลกกับสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่ที่ตัวท่านนั้นเข้าไปและดวงท่านจะเปิดดวงท่านจะเรียกโชคเรียกลาภ ไม่ว่าตัวท่านจะมีลางสังหรณ์หรือแม้แต่จะมีอะไรมาดลใจท่านให้ชอบเลขนั้นเลขนี้เป็นเลขพิเศษเป็นเลขมงคลรวมไปถึงชาวราศีมีนตัวท่านนั้นหากเข้าไปอยู่ในงานบุญงานทอดกฐินหรือแม้แต่งานมงคลต่างๆดวงท่านนั้นจะเปิดรับเรียกความเป็นสิริมงคลดีนักแลท่านจะได้สิ่งที่ท่านต้องการท่านจะได้สิ่งที่ท่านตามหามานานไม่ว่าจะเป็นโชคเป็นลาภจะติดเนื้อติดตัวท่านกลับมาก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีเป็นเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับท่าน และยังคงรวมไปถึงท่านจะมีพบกับคำว่าแคล้วคลาดปลอดภัยท่านจะเดินทางไปที่แห่งหนใด สถานที่ใดก็ตามตัวท่านนั้นจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอแคล้วคลาดปลอดภัยไม่มีพยานอันตรายเกิดขึ้นตัวท่านนั้นถือว่าในตอนนี้ดวงชะตาท่านได้ทั้งจังหวะชีวิตที่ดีโอกาสที่ดีแคล้วคลาดปลอดภัยมาในช่วงเวลาเดียวกันทำให้ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับสิ่งที่ดีพบเจอกับเรื่องมงคลเรื่องมหัศจรรย์ โดดเด่นอย่างมากเกี่ยวกับโชคลาภความปลอดภัยก็จะเกิดขึ้นกับท่านเช่นกันอยู่ที่แห่งหนใดก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยไม่มีอุปสรรคไม่มีพยานอันตรายใดๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องมหัศจรรย์เรื่องที่สองที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนดวงของท่านนั้นโดดเด่นเรียกเงินเรียกทองเกี่ยวกับโชคลาภและในขณะเดียวกันตัวท่านนั้นก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยในทุกสถานการณ์ด้วยเช่นกัน เรื่องมงคลเรื่องมหัศจรรย์เรื่องที่3ชาวราศีมีนในช่วงถัดจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมดูเหมือนว่าเรื่องใดก็ตามที่ท่านไม่สบายอกสบายใจ หรือแม้แต่ท่านติดขัดกับปัญหาได้อยู่ ท่านจะแก้ไขกับปัญหานั้นได้หรือแม้แต่จะมีอัศวินขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยเหลือท่านทำให้ท่านนั้นแก้ไขกับปัญหาติดขัดได้ ต้องบอกเลยว่าในนาทีนี้ในตอนนี้ชาวราศีมีนจะผ่านพ้นกับอุปสรรคต่างๆนานาที่พัวพันท่านได้ เรื่องงานก็ดีเรื่องการเงินก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะเคลียร์ท่านจะแก้ให้มันจบได้ในช่วงเร็ววันนี้ สำหรับเรื่องมหัศจรรย์เรื่องที่3ดูเหมือนว่าค่อนข้างที่จะโฟกัสไปกับปัญหาต่างๆที่พัวพันท่านอยู่ชาวราศีมีนอาจจะพบเจอกับปัญหาต่างๆนานารายล้อมรอบตัวท่านปัญหาการงานก็ดีปัญหาการเงินก็ดีตัวท่านนั้นก็เปรียบจะได้กัลยาณมิตรก็เปรียบเสมือนว่าเป็นอัศวินขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆเข้ามาพยุงให้ตัวท่านนั้นไปต่อได้หากจะพูดถึงเรื่องการงานก็จะมีคนที่หวังดีกับท่านเป็นกัลยาณมิตรเข้ามาช่วยเหลือท่านในทุกๆอย่างช่วยทั้งความคิดช่วยทั้งการกระทำทำให้ตัวท่านนั้นหลุดพ้นจากติดลมติดปัญหาได้หลุดพ้นจากอุปสรรคต่างๆนานาทำให้งานของท่านนั้นไหลลื่นหรือทำให้ท่านนั้นเข้าใจงานมากกว่าเดิมทำให้ท่านนั้นสามารถทำงานได้ไม่ติดไม่ขัดเหมือนในช่วงที่ผ่านมารวมไปถึงตัวท่านก็จะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่มอบให้เสนอให้ ท่านนั้นได้ปรับเปลี่ยนให้ท่านนั้นได้รับโอกาสดีๆเป็นจุดเปลี่ยนที่จะเกิดขึ้นกับท่านได้เช่นกัน และหากจะมองไปถึงเรื่องการเงินในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีในช่วงที่ท่านเซบ้างติดลมติดขัดบ้างจนทำให้ท่านนั้นมีหนี้สินติดพันตัวมาในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ดูเหมือนว่าท่านจะพบเจอกับแหล่งเงินทุนท่านจะพบเจอกับขุมทรัพย์ขุมสมบัติให้ตัวท่านนั้นสามารถนำเงินนำทองไปปิดหนี้โปะสินได้ รวมไปถึงปัญหาเกี่ยวกับการเงินที่ท่านนั้นเคยไปค้ำประกันให้ใครหรือเคยให้ใครหยิบยืมเงินไป ในช่วงถัดจากนี้ไปท่านมีโอกาสจะพบเจอกับลูกหนี้ของท่านพบเจอกับคนที่ทำให้เกิดปัญหาได้พูดได้คุยได้เคลียร์ได้ปรับความเข้าใจ จนเป็นที่มาของการแก้ไขปัญหาต่างๆได้สำเร็จก็ถือว่าในช่วงระยะเวลานี้หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นปัญหาหนักอกหนักใจชาวราศีมีนจะค่อยๆเบาจะค่อยๆทุเลาลงหรือในบางท่านนั้นสามารถเคลียร์สามารถแก้ปิดจบปัญหาได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่ชาวราศีมีนมีโอกาสจะพบเจอเป็นเรื่องลำดับที่3ซึ่งทั้ง3เรื่องที่กล่าวมานั้นถือว่าเป็นเรื่องมงคลเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไป ต้องบอกเลยว่าเพียงแค่1เรื่องหรือ2เรื่องก็ถือว่าเป็นเรื่องมงคล ดวงชะตาของชาวราศีมีนนั้นมีโอกาสจะพบเจอทั้ง3เรื่องราวพร้อมกันได้เช่นกัน ดวงชะตาของท่านนับแต่นี้เป็นต้นไป ดวงชะตาท่านจะรุ่งเรืองดวงชะตาท่านจะก้าวหน้า ขอเพียงแค่ชาวราศีมีนหากตั้งใจทำอะไรที่ดีตั้งใจทำอะไรที่ไม่เบียดเบียนใคร หากตั้งใจทำด้วยความเต็มใจเต็มที่มีความมุ่งมานะอุตสาหะการงานการเงินของท่านในอนาคตเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนดวงชะตาของท่านถือว่าอยู่ในระดับ perfect อยู่ในระดับ5ดาวกันเลยทีเดียว สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมีนในช่วงปลายเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนั้นในคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง คำทำนายคำพยากรณ์นั้นก็ได้จบลงแล้วก็ขออวยพรให้ชาวราศีมีนคิดสิ่งใดที่ดีคิดสิ่งใดที่ไม่เบียดเบียนใครไม่เบียดเบียนตนเอง ก็ขอให้สมหวังสมปรารถนา และพบกันใหม่คืนวันโกน Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับแล้วกลับมาพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ